สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาทำเซซูนกินด้วยกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะแต่ภาษาลาวเขาก็เรียกว่าเซซูนนะคะหรือไม่รู้ว่าอะไร ลองเดาเอานะคะวันนี้ก็จะมาหั่นลูกชิ้นเป็นแบบนี้เป็นต้นเป็นต้นแบบนี้นะคะแล้วก็จะไปเตรียมผักเลยนะคะ
จอเก็บไป
ตอนนี้ก็มาเตรียมผักนะคะก็จะเอาผักมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเส้นแล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ เห็ดเข็มเข็มทองนะคะเราจะใช้เป็นสองถุงแล้วก็เส้นเราจะใช้ถุงเดียวนะคะเพราะว่ามันเยอะมากเส้นเราจะกินไม่หมดนะคะ นี่ก็จะเอาเส้นมาเตรียมกับเห็ดเข็มทองนะจ๊ะก็เอาหั่นหั่นหั่นเป็นแบบนี้เพราะว่ามันยาวเกินไปเดี๋ยวจะกินไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็เอามาล้างนะจ๊ะเอามาล้างเสร็จแล้วก็ไปเตรียมอย่างอื่นต่อถ้าเสร็จแล้วก็จะเอาไปกินได้เลยจ้า ล้างให้มันสะอาดนะจ๊ะล้างเป็นสองสามรอบก็ตามใจที่ชอบนะจ๊ะ และอันนี้ก็คือวัตถุดิบของเราจ้า ก็จะมีไส้กรอบลูกชิ้นแล้วก็ผักแล้วก็เส้นแล้วก็เห็ดเข็มทองนะจ้า อันนี้ก็คือ อ่าน้ำจิ้มแล้วก็อันนี้ก็คือน้ำเอ่อแจ่วสุกี้ ระหว่างรอรอไม่ไหวพี่สาวก็เลยมาร้องเพลงรอเลยจ้า ยกไปยกมาอยู่เฉยๆไม่ได้เลยจ้า
ฉันจะทำให้ฉันสวยที่สุดในโลกนี้ จะเตรียมพร้อมที่จะไปกินชาบูหรือว่าหมูกระทะนะคะ
นี่ก็คือเนื้อหมูนะจ้า เนื้อหมูสามชั้นนะจ้า เอาทั้งสองสองกล่องเลยจ้า อันนี้ก็คือเนื้อหมูแล้วก็เตรียมไปกินได้เลยจ้า นี่ก็คือหมูกระทะของเรานั่นเองนะจ้า มันมีเตาย่างแล้วก็มันมีช่องแบบที่เราย่างหมูแล้วมันมีน้ำมันไหลออกมานะคะ อันนี้ก็คือใส่เส้นแล้วก็ใส่ไส้กรอบแล้วก็ไม่ใช่ไส้กรอบนะคะ <laughs> ไส้กรอบก็ได้ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นใส่ผักเยอะๆแยะลงไป เพื่อเตรียมพร้อมกินเลยจ้า วันนี้กินกันเยอะเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็จะมากินหมูนะจ๊ะ วันนี้มาแค่นี้ก่อนนะคะ ขอเวลาไปกินหมูกระทะก่อนนะคะนอไปเลยชินชิลินอเซอร์ทอชิหามันนอกจะนะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ